ตอนที่122 ศิษย์ร่วมสำนักเข่นฆ่ากันเอง มั่วชิงเฉินและต้วนชิงเกอร์สบตากันปราดหนึ่ง รีบเก็บงำกลิ่นอายตนหลบเข้าข้างๆ แล้วก็ได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่งว่า เป็นอสูรปีศาจชั้นสองที่เทียบเท่าระดับสร้างรากฐานจริงหรือ ไปเข้าไปดูหน่อย ศิษย์พี่ นี่ไม่เหมาะกระมัง ผู้บำเพ็ญเพียรที่สามารถฆ่าอสูรปีศาจชั้นสองได้ ต้องเป็นยอดฝีมือแน่นอน หากยังไม่จากไป อีกเสียงหนึ่งเอ่ยอย่างรีบร้อน ต้วนชิงเกอร์มองจากทิศทางทางหนึ่ง จึงไม่รู้เรื่องของอสูรปีศาจชั้นสอง มองมั่วชิงเฉินและส่งเสียงทางจิตว่า ศิษย์น้องชิงเฉิน อสูรปีศาจชั้นสองอันใด ศิษย์พี่ประเดี๋ยวค่อยพูด ดูสามคนนี้จะทำอันใดก่อน จากนั้นก็ได้ยินเสียงศิษย์พี่คนนั้นว่า กลัวอะไร ที่แห่งนี้ต้นไม้หนาทึบ พบเจออันตรายก็ไม่เป็นประโยชน์ต่อการหนี หากคนคนนั้นฟื้นฟูพลังแล้วก็คงจากไปนานแล้ว หากยังไม่จากไป นั่นหมายความว่า หา ศิษย์พี่มิ่งเจี้ยน หากคนคนนั้นยังไม่จากไป แสดงว่าเขาได้รับบาดเจ็บใช่หรือไม่ ผู้บำเพ็ญเพียรที่เริ่มพูดคนแรกตระหนักว่ามั่วชิงเฉินแอบว่าผู้บำเพ็ญเพียรมีคนโง่ไม่กี่คนจริงๆ หากไม่เพราะการมาของต้วนชิงเกอร์ ตนก็จากไปนานแล้วจริงๆ สมุนไพรทิพย์ในมือของมั่วชิงเฉินสองคน เพียงพอที่จะแลกโอสถสร้างรากฐานวันต่อต่อไปได้ การแข่งขันแข่งแย่ง นับวันจะยิ่งโหดร้ายขึ้นเช่นนั้น ทางเลือกที่ดีที่สุดคือการอยู่ให้ห่าง ทนให้ครบ10 วัน ออกจากหุบเขาก็บรรลุเป้าหมายในการเดินทางครั้งนี้แล้ว ยามนี้ย่อมไม่อยากมากเรื่องเป็นธรรมดา จึงเก็บกลิ่นงามกลิ่นอายอย่างระมัดระวัง หวังเพียงให้สามคนนี้จากไปโดยไม่สังเกต ใครจะรู้ว่าเรื่องมักจะต่างจากกับที่หวัง เห็นผู้บำเพ็ญเพียรสามคนนั้นค้นหาอยู่รอบหนึ่ง กำลังจะหันหลังจากไป จู่ๆคนในนั้นก็โยนยันแผ่นหนึ่ง จู่โจมมาที่ตำแหน่งที่ต้วนชิงเกอร์อยู่ ด้วยความจำใจ ต้วนชิงเกอร์จึงได้แต่ปรากฏตัวออกมา ศิษย์พี่ไม่คิดว่าจะเป็นศิษย์น้องร่วมสำนัก ผู้บำเพ็ญเพียรคนหนึ่ง น้ำเสียงแฝงไปด้วยความประหลาดใจ ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งสามคนนี้ล้วนใส่ชุดเต๋าสีเขียวขอบดำ เป็นเครื่องแต่งกายของศิษย์ในสำนักของพรรคเกี่ยวกวาง ขอคารวะศิษย์พี่ทั้งสาม ต้วนชิงเกอร์เห็นเป็นศิษย์ร่วมสำนัก จึงคารวะอย่างสงบ ฮึฮึข้าคาดเดาไว้แล้วว่าคนที่ฆ่าอสูรปีศาจชั้นสองต้องเป็นหญิงสาวแน่นอน เพียงแต่ไม่คิดว่าจะเป็นศิษย์น้องร่วมสำนักที่อายุน้อยเพียงนี้ คนนั้นในนั้นเอ่ยเหมือนยิ้มแต่ไม่ยิ้ม มั่วชิงเฉินที่หลบอยู่ข้างๆ ได้ฟังแล้วก็ต้องตกใจ สามคนนี้แม้จะเป็นศิษย์ร่วมสำนัก ทว่าต่อหน้าผลประโยชน์ใหญ่หลวง ยากจะรับประกันว่าจิตใจจะไม่อ่อนไหว คนที่เป็นผู้นำบอกต้วนชิงเกอร์อายุน้อย มีความหมายสองชั้น หนึ่งคือ บอกว่านางอายุน้อย หมายความว่าความหมายที่ซ่อนไว้อีกหนึ่งคือตบะต่ำ ทว่าคนเช่นนี้สามารถเข่นฆ่าอสูรปีศาจชั้นสองได้ เช่นนั้นหากไม่ใช่มีอาวุธเวทยันชั้นดี ก็ได้แต่บำเพ็ญเพียรวิชาสุดยอดบางอย่าง และสิ่งเหล่านี้เฉพาะเจาะจงเป็นสิ่งที่ผู้บำเพ็ญเพียรล้วนละเมอใฝ่หาถึง ต้วนชิงเกอร์ก็เป็นคนฉลาด รีบเอ่ยว่า ศิษย์พี่พูดเล่นแล้ว น้องเพียงแต่ผ่านที่แห่งนี้เท่านั้น อสูรปีศาจชั้นสองที่ท่านพูดถึง แม้แต่เห็นก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ศิษย์พี่ ท่านคาดได้อย่างไรว่าเป็นหญิงสาว ผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่ข้างๆอดถามไม่ได้ เนื้อของอสูรปีศาจชั้นสองเป็นของบำรุงกายชั้นเยี่ยม หากเป็นผู้บำเพ็ญเพียรชาย ใครจะทิ้งไว้ข้างทาง ปล่อยให้อีกาตัวหนึ่งกิน จะมีก็มีเพียงผู้บำเพ็ญเพียรหญิงที่ยังคงถูกการรบกวนโดยลักษณะภายนอก มั่วชิงเฉินที่อยู่ข้างๆเกิดความละอายใจ ไม่ว่าอย่างไรสภาพจิตใจด้านในของตนก็เป็นรองผู้บำเพ็ญเพียรชายที่อยู่ตรงหน้า นี่น่าจะเป็นข้อบกพร่องของผู้บำเพ็ญเพียรหญิงแล้ว จึงแอบเตือนตนเอง ต่อไปจะไม่ทำผิดพลาดเช่นนี้อีกเด็ดขาด ต้วนชิงเกอร์เห็นสามคนนี้คุยเล่นกันโดยไม่เห็นคนอื่นในสายตา จึงแอบโล่งใจ ฝีเท้าค่อยๆเดินถอยไปทางทิศหนึ่ง ศิษย์น้องนี่จะไปไหน คนในนั้นอมยิ้มถาม ต้วนชิงเกอร์เม้มปาก น้องไม่รบกวนศิษย์พี่ทั้งสามแล้ว หลายวันมานี้ยังเก็บเกี่ยวอะไรไม่ได้เลย ใจร้อนรนยิ่งนัก จึงอยากไปลองดูที่อื่นบ้าง คนในนั้นกวาดสายตาผ่านทางคนซ้ายปาดหนึ่ง คนทางซ้ายรีบรับทันทีว่า ศิษย์น้องจากกันไปเช่นนี้ ไม่ใช่ทำให้การพบกันที่หายากนี้ต้องสูญเปล่าหรอกหรือ ความหมายของศิษย์พี่คือ ต้วนชิงเกอร์ระมัดระวังตัวยิ่งขึ้นเต็มพิกัด ตอบโดยหวังเป็นครั้งสุดท้ายว่าจะโชคดี คนในนั้นเบิ่งตาใส่คนซ้ายปาดหนึ่ง มองต้วนชิงเกอร์ตรงๆว่า เช่นนี้เถอะศิษย์น้องเห็นแก่ที่อยู่สำนักเดียวกัน พวกเราจะไม่ทำให้เจ้าลำบากใจ เพียงเจ้ามอบถุงเก็บวัตถุบนตัวออกมา ก็ปล่อยเจ้าไปเช่นไร ศิษย์พี่นางหนูนี่อรชรอ่อนแอนถึงเพียงนี้ เหตุใดจึง คนด้านซ้ายร้อนรนว่า คนนั้นในนั้นเบิ่งตาอย่างดุร้าย ใส่คนด้านซ้ายปาดหนึ่ง อีกคนหนึ่งรีบกระตุกทางซ้าย ทั้งสองคนไม่รู้ส่งเสียงจิตอะไรกัน ศิษย์พี่แกล้งรับปากพวกเขา ฉวยโอกาสจู่โจมคนที่อ่อนหัดที่สุดคนนั้น มั่วชิงเฉินฉวยโอกาสที่ทั้งสามคนคุยกัน แอบส่งเสียงทางจิตให้ มั่วชิงเฉินที่ดูอยู่ข้างๆ อยู่วงนอกดูออกตั้งนานแล้ว เรื่องในวันนี้ไม่อาจจบอย่างสันติได้แล้ว ในเมื่อเป็นเช่นนี้ไม่สู้ลงมือก่อนได้เปรียบ สามคนนี้แม้เป็นศิษย์ในสำนัก ตบะกลับสูงไม่ต่ำเท่ากัน คนที่เป็นผู้นำคนนั้นอยู่ระดับหลอมรวมปราณขั้นสมบูรณ์ นับเป็นสุดยอดฝีมือที่อยู่แดนลี้ลับนี้แล้ว สองคนที่เหลือล้วนอยู่ระดับหลอมรวมปราณขั้น11 คนอ่อนหัดที่สุดที่อยู่ด้านซ้ายนั่นเพิ่งอยู่ระดับหลอมรวมปราณขั้น11เริ่มต้น ขอเพียงจัดการคนหนึ่งก่อน มั่วชิงเฉินมั่นใจว่าพวกนางสองคนร่วมมือกัน รับมือผู้บำเพ็ญเพียรที่เหลือสองคนไม่มีปัญหา ศิษย์น้องพิจารณาถึงไหนแล้ว คนในนั้นถามอย่างไม่ร้อนไม่หนาว บนใบหน้าต้วนชิงเกอร์ฉายแววลังเลอย่างอาลัยอาวรณ์ สีหน้าเปลี่ยนไปหลายครั้ง สุดท้ายกัดฟันดึงถุงเก็บวัตถุที่เอวออก เอ่ยว่า นี่เป็นสมบัติทั้งหมดของน้องแล้ว ยังหวังให้ศิษย์พี่รักษาคำพูด ไม่ทำให้น้องลำบากใจ ต้วนชิงเกอร์เอ่ยพลางก้มตัว วางถุงเก็บวัตถุไว้บนพื้น ทั้งสามคนเห็นต้วนชิงเกอร์เชื่อฟังเช่นนี้ มองตากันปาดหนึ่ง พยักหน้าอย่างพอใจ ในยามนี้เอง แส้ยาวเส้นหนึ่งสะบัดออกมาทันใด ตวัดไปที่คนทางซ้าย คนทางซ้ายไม่ทันตั้งตัวถูกแส้ยาวพันที่ข้อเท้า ต้วนชิงเกอร์ดึงโดนพัน คนนั้นล้มลงกับพื้น แทบจะในเวลาเดียวกันกับที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น อีกสองคนจู่โจมมาทางต้วนชิงเกอร์พร้อมกัน ต้วนชิงเกอร์กลับไม่ต้านแม้แต่น้อย เพียงแต่จู่โจมคนที่ถูกแส้ยาวพันไว้อย่างเต็มที่ เป็นดังคาด ขณะที่โจมตีของทั้งสองคนกำลังจะมาถึงหน้าต้วนชิงเกอร์ ชามใบใหญ่ใบหนึ่ง ปากชามหันหน้าออก ตั้งขวางไว้หน้านาง ต้านการจู่โจมไว้ หลังจากทั้งสองคนตกใจแล้ว พบว่าด้านหลังมีคลื่นพลังวิญญาณที่รุนแรงแผ่ออกมา ก็ไม่ทันได้หันหลังกลับไปมอง เมื่อเก็บการจู่โจมแล้วโดดออกมาสองข้าง ก็เห็นยันหลายใบระเบิดกลางอากาศ คนที่ตบะต่ำกว่าคนนั้นเห็นหลบยันพ้นแล้วจึงโล่งอก รีบบังคับกระบี่บินจู่โจม มาที่มั่วชิงเฉินที่จู่ๆโผล่ออกมา แต่กลับรู้สึกเจ็บที่หน้าอก ก้มหน้าลงดู เสื้อด้านหน้าหน้าอกมีรูขนาดเท่ารูเข็ม เลือดพุ่งออกมาเป็นสายเล็กๆในพริบตา บนเสื้อสีเขียวเลอะออกมาเป็นละอองจุดๆ ทว่าไม่นานเลือดก็แข็งตัว ไม่เห็นเลือดไหลออกมาอีก คนที่เป็นผู้นำในมือกางร่มสีเขียวอันหนึ่งต้านการโจมตีไว้ กลับได้ยินเสียงตึกเสียงหนึ่ง ผู้บำเพ็ญเพียรข้างๆหงายหลังลงกับพื้น บนใบหน้ายังปรากฏสีหน้าตื่นตระหนก แต่กลับไม่มีลมหายใจแล้ว ศิษย์น้อง คนที่เป็นผู้นำร้องเรียกเสียงหนึ่ง ถลึงตาใส่มั่วชิงเฉินที่จู่ๆก็โผล่ออกมาว่า นางมารเจ้าใช้วิชาอะไร ถามพลางร่มสีเขียวในมือแปลงเป็นลูกธนูหลายดอก ยิงไปที่มั่วชิงเฉิน มั่วชิงเฉินเร่งให้ชามใหญ่กลับมา ชนเข้ากับธนูแหลม สองคนร่างสั่นทิ้มในเวลาเดียวกัน ต้วนชิงเกอร์ที่จัดการผู้บำเพ็ญเพียรอีกคนหนึ่ง แล้วเห็นท่าสะบัดแส้เฆี่ยนไปที่คนนี้อย่างไม่ลังเล คนคนนั้นคิดไม่ถึงว่าผู้บำเพ็ญเพียรหญิงที่ตบะไม่สูงสองคนนี้ ล้วนมีอาวุธเวทที่ไม่เลว โดยเฉพาะหญิงสาวที่โผล่มาหลังสุด พลังป้องกันของอาวุธเวทไม่เลวยิ่งนัก พอฟัดพอเหวี่ยงกับร่มเขียวของเขา นึกถึงฝีมือที่คาดไม่ถึง ถูกผู้บำเพ็ญเพียรหญิงที่ฆ่าศิษย์น้องนี้ นึกถึงฝีมือที่คาดไม่ถูกของผู้บำเพ็ญเพียรหญิงที่ฆ่าศิษย์น้องนี้อีกครั้ง ผู้บำเพ็ญเพียรนี้เกิดเสียใจขึ้นมา แอบว่าในบรรดาศิษย์ร่วมสำนัก มีผู้บำเพ็ญเพียรหญิงที่ร้ายกาจเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เหตุใดด้วยฐานะของเขาจึงไม่เคยได้ยินมาก่อน คนคนนี้คิดถึงสิ่งเหล่านี้เมื่อเผชิญหน้ากับการจู่โจมของหญิงสาวทั้งสองคนจึงอดคิดหนีไม่ได้ เห็นผู้บำเพ็ญเพียรหลังจากซัดออกมากระบวนท่าหนึ่งแล้วเอียงตัว มั่วชิงเฉินติงว่า ศิษย์พี่เขาคิดหนีต้วนชิงเกอร์ที่ร่วมมือกันอย่างรู้ใจได้ยินดังนั้น รีบโยนยันกระสุนสองสามใบออกไปปิดทางไปของคนคนนั้น ขณะเดียวกันแส้ยาวก็ตวัดมา ร่มเขียวในมือผู้บำเพ็ญเพียรหมุนขึ้นมาทันที กลายเป็นวงกลมที่ไม่มีช่องโหว่ใบมีดวิญญาณนับไม่ถ้วน บินออกมาจากในวงกลม บีบจนมั่วชิงเฉินสองคนต้องล่าถอย ผู้บำเพ็ญเพียรเห็นสองสาวถูกบีบให้ล่าถอยใบหน้าปรากฏรอยยิ้มสายหนึ่ง แล้วโยนยันแผ่นหนึ่งออกจากมือ ยันใหญ่ขึ้นภายในพริบตา กลายเป็นนกกระดาษขนาดยาวหนึ่งจั้ง ผู้บำเพ็ญเพียรกระโดดขึ้นไปทันที นั่งบนนกกระดาษขึ้นบนฟ้าไป มั่วชิงเฉินไม่คิดว่าคนคนนี้ยังมียันเหินหาวอีก ความเร็วในการเร่งเถาวัลย์ในมือ ให้ยาวสู้ความเร็วของนกกระดาษไม่ได้ เข็มสีเงินเขียวที่โยนออกไป ยิ่งถูกร่มเขียวในมือผู้บำเพ็ญเพียรนั้นต้านไว้จนหมด เจ้าสองคนคอยดูความอับอายวันนี้ วันหลังข้าจะเอาคืนเป็นร้อยเท่าให้ได้ ผู้บำเพ็ญเพียรก้มหน้ามองลงมา พูดอย่างชัดถ้อยชัดคำ ไม่คิดว่าลูกไฟขนาดเท่าชามลูกหนึ่งตกลงมาจากฟ้าลงบนศีรษะของเขาพอดี การป้องกันของผู้บำเพ็ญเพียรที่สำคัญคือ การอาศัยการป้องกันจากอาวุธเวทและยัน เมื่อถึงระดับสร้างรากฐาน ถึงสามารถสร้างม่านป้องกันขึ้นรอบตัวได้ หากว่ากันด้วยร่างเนื้อที่แท้จริงเป็นสิ่งที่อ่อนแอมาก ผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมปราณขั้นสมบูรณ์ที่แสนโชคร้ายคนนี้ เนื่องจากไม่ได้ป้องกันเลยสักนิด ศีรษะถูกลูกไฟไหม้เป็นก้อนดำก้อนหนึ่งทันที กลิ่นของเนื้อย่างแผ่ซ่านไปเต็มท้องฟ้า ศพของผู้บำเพ็ญเพียรตกลงจากฟ้า กลายเป็นเลือดเนื้อเละเทะก้อนหนึ่ง ยันเหินหาวขาดพลังวิญญาณคอยควบคุม คืนสภาพเป็นนกกระดาษเท่าฝ่ามือ ปลิวลงกับพื้น ในยามนี้เอง อีกาสีดำมะเมือกร่อนลงมาอย่างสบายอารมณ์ ร้องใส่มั่วชิงเฉินอย่างได้ใจสองที แวดแวดบังอาจรบกวนแม่นาง ข้ารับประทานอาหาร เผาให้ตายซะเลย เห็นจู่ๆมีอสูรปีศาจชั้นหนึ่งร่อนลงมาตัวหนึ่ง ต้วนชิงเกอร์สะบัดแส้ในมือหมายจู่โจม มั่วชิงเฉินรีบห้ามว่า ศิษย์พี่ชิงเกอร์อย่าลงมือ นี่เป็นอสูรวิญญาณของข้า หา ต้วนชิงเกอร์อ้าปากค้าง แผ่วเบาแล้วชะงัก หันหน้ามองดูอีกาไฟ ศิษย์น้อง เจ้ารับอีกาตัวหนึ่ง เป็นอสูรวิญญาณตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว น้ำเสียงช่าง มั่วชิงเฉินรู้สึกขายหน้าในทันใด เอ่ยเสียงต่ำว่า นี่เป็นอุบัติเหตุ ต้วนชิงเกอร์กลับหัวเราะหึ่ๆว่า ศิษย์น้องชิงเฉิน ไม่คิดว่ารสนิยมเจ้าจะพิเศษปานนั้น ศิษย์พี่ มั่วชิงเฉินเห็นนางล้อเลียน จึงตอบไปคำหนึ่ง ใครจะรู้ว่าอีกาฉลาดผิดปกติ ฟังออกว่าต้วนชิงเกอร์ดูถูกมัน จึงบินลงมาหน้านางทันที ยื่นปีกออกข้างหนึ่งร้องแวดแวดใส่นางไม่หยุด หนังตาเปิดครึ่งหนึ่ง โผล่ออกมาแค่ตาขาว เห็นอีกาตัวนี้ทำท่าทางเหมือนหญิงปากร้ายเคาะด่ากราด ในแววตายังแสดงออกถึงความดูถูกดูแคลน ที่ขอให้เป็นคนก็ต้องดูออก ต้วนชิงเกอร์รู้สึกร้องไห้ก็ไม่ใช่หัวเราะก็ไม่ใช่ทันที ไม่กล้าพูดอะไรอีก มั่วชิงเฉินที่เก็บรางวัลแห่งชัยชนะ จู่ๆก็ร้องเรียกว่า ศิษย์พี่มานี่เร็ว เรารวยแล้ว